การปลูกพืช ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการปลูกพืช การปลูกพืชมีอยู่2ประเภทได้แก่ 1. การปลูกพืชในดิน 2. การปลูกพืชแบบไม่ใช้ดิน แต่โดยทั่วไปนะคะ เราจะนิยมปลูกพืชในดิน เพราะมีขั้นตอนการปลูกและวิธีการดูแลรักษาง่ายกว่านั่นเองค่ะ การปลูกพืชในดิน การปลูกพืชในดินนั้นจะสามารถปลูกได้ทั้งในภาชนะและในแปลงค่ะ โดยจะปลูกแบบไหนนั้นก็จะขึ้นอยู่กับพื้นที่หรือว่าบริเวณที่เรามีนั่นเอง และถ้าพื้นที่น้อยนะคะ เราก็ควรจะเลือกปลูกพืชในภาชนะค่ะ แต่ถ้าพื้นที่กว้างขวาง เราก็ควรเลือกปลูกพืชในแปลงนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ของการปลูกพืชกันบ้างค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ช้อนปลูก ใช้สำหรับขุดย้ายต้นไม้ต้นกล้าไปปลูก โดยจะใช้ขุดหลุมปลูกหรือว่าใช้ขุดแล้วก็ตัดต้นกล้า เพื่อนำไปปลูกในหลุมที่เราได้เตรียมไว้ค่ะ โดยการใช้ช้อนปลูกนั้นจะช่วยให้ต้นกล้าของเราไม่ได้รับความกระทบกระเทือนนั่นเองค่ะ และนี่คือภาพของช้อนปลูกนะคะ ส้อมพรวนจะใช้สำหรับพรวนดินรอบๆต้นพืช แต่เราไม่ควรใช้พรวนในดินแข็งเพราะว่าอาจจะทำให้หักและงอง่ายนั่นเองค่ะ และนี่คือภาพของส้อมพรวนค่ะ คราด จะใช้สำหรับย่อยดินและเก็บเศษหญ้า แต่งแปลงปลูก ในการจับคราดนั้นเราจะใช้มือทั้งสองจับด้ามคราดให้ห่างกันพอสมควร แล้วถึงดึงเข้าหาตัวค่ะ และนี่คือภาพของคราดนะคะ ซึ่งมีอยู่หลายชนิดค่ะ ต่อมา เสียม เสียมจะใช้สำหรับขุดหลุมปลูกต้นไม้ ส่วนมากนิยมใช้ขุดหลุมขนาดเล็กลึก หรือใช้ในบริเวณที่แคบไม่เหมาะกับการใช้จอบ การขุดเราจะใช้มือทั้งสองข้างจับด้ามเสียม ให้อยู่ห่างกันพอสมควรแล้วกดปลายเสียมลงไปในดินค่ะ และนี่คือตัวอย่างของเสียมนะคะ จอบ จะใช้สำหรับขุดดิน ถากหญ้าขุดแปลง หรือใช้สำหรับขุดหลุมใหญ่ๆ จอบจะใช้งานค่อนข้างหนัก และนี่คือตัวอย่างของจอบนะคะ ต่อมาบัวรดน้ำ จะใช้สำหรับรดน้ำพืช โดยน้ำที่ออกจากฝักบัวจะเป็นฝอยกระจายอยู่ทั่วต้นพืช ทำให้พืชนั้นได้รับน้ำอย่างทั่วถึง และส่วนต่างๆของพืชไม่หักง่าย และนี่คือตัวอย่างของบัวรดน้ำค่ะ ขั้นตอนในการปลูกพืช 1. การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์หรือส่วนต่างๆของพืช เช่น กิ่งพันธุ์ หัว ที่เราจะนำมาใช้ในการเพาะปลูก เราควรจะเลือกที่มีคุณภาพดีนั่นเองค่ะ ในการเลือกเมล็ดพันธุ์ เราควรเลือกเมล็ดจากฝักที่แก่เต็มที่ มีความสมบูรณ์ เมล็ดใหญ่ แข็งแรง ไม่เหี่ยว ไม่ฝ่อ ไม่ถูกแมลงเจาะทำลาย และไม่เป็นโรคค่ะ และนี่คือตัวอย่างของเมล็ดพันธุ์นะคะ ส่วนต่างๆของพืช เช่น กิ่งพันธุ์ เราควรเลือกกิ่งพันธุ์ที่ไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไป มีความสมบูรณ์ ไม่เหี่ยว ไม่เน่า ไม่เป็นโรค และไม่ถูกแมลงกัดกิน และที่สำคัญ เราควรเลือกกิ่งพันธุ์ที่มีความสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ต่อมาขั้นตอนที่ 2 ขั้นของการเตรียมดิน เป็นการทำให้ดินมีสภาพเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งโดยทั่วไปนั้นพืชจะเจริญเติบโตได้ดี ในดินที่ร่วนผสมกับปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอกค่ะ เพราะปุ๋ยหมักและปุ๋ยคอกจะทำให้ดินมีสภาพร่วน โปร่ง ระบายน้ำและอากาศได้ดีนั่นเองค่ะ ในการเตรียมดินนั้นเราสามารถใช้วัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่น เช่น ดินร่วน ปุ๋ยหมัก หรือว่าปุ๋ยคอกก็ได้ค่ะ เพื่อความสะดวกในการจัดหา แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ การปลูกพืช ก็คือการนำเมล็ดพืช หรือต้นกล้าหรือส่วนต่างๆของพืช มาปลูกลงในดินที่เราเตรียมไว้ ซึ่งก็สามารถทำได้หลายวิธีค่ะ การใช้เมล็ดพืช โรยหรือหว่านลงบนดิน ต่อมาคือวิธีการใช้กิ่งพันธุ์ปักชำลงในดิน ต่อมาเป็นการใช้ต้นกล้าปลูกลงในหลุมที่ขุดไว้ ต่อไปเรามาดูการดูแลรักษาบ้างนะคะ ซึ่งการดูแลรักษาเป็นการทำให้ต้นพืชที่เราปลูกนั้นเจริญงอกงาม และให้ผลผลิตตามต้องการนั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีการรดน้ำนะคะ การรดน้ำนั้นจะช่วยลำเลียงสารอาหารในดินให้แก่ต้นพืช ดังนั้นเราจึงควรรดน้ำทุกวันวันละ2ครั้งค่ะ เช่นเช้าและเย็น แต่ว่าก็ไม่ควรรดน้ำมากเกินไปนะคะ เพราะอาจจะทำให้พืชของเรานั้นเน่าตายได้นั่นเองค่ะ ต่อมา การพรวนดิน การพรวนดินก็จะทำให้ดินนั้นร่วนซุย และทำให้ดินมีช่องว่าง ทำให้พืชได้รับสารอาหารสะดวกนั่นเองค่ะ ต่อมา แปลงผัก เราก็อาจจะใช้ส้อมพรวนนะคะ ค่อยๆพรวนเข้าไปในดิน ระหว่างแถวที่ปลูกต้นพืชก็ได้ค่ะ และสำหรับในสวนนะคะ หรือว่าในพื้นที่ที่ขนาดใหญ่ หรืออาจจะเป็นในไร่ เราก็ควรจะใช้จอบนะคะพรวนดินระหว่างแถวปลูกพืช หรือรอบๆโคนต้นพืชนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตกันบ้างค่ะ ซึ่งก็เป็นการนำผลผลิตที่เจริญเติบโตเต็มที่นั้นมาใช้ประโยชน์ ซึ่งก็สามารถทำได้หลายวิธีค่ะ จะมีวิธีไหนบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ การเก็บเกี่ยวด้วยมือ ก็เช่น การเก็บพริก การถอนต้นหอม เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการใช้เครื่องมือขนาดเล็กค่ะ เช่น การใช้มีดตัดโคนต้น การใช้ตะกร้อสอยผลไม้ การใช้เคียวเกี่ยวข้าว หรือว่าการใช้จอบขุดเผือกและมันนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ การใช้เครื่องมือขนาดใหญ่ในการเก็บเกี่ยวผลผลิต เช่น การใช้เครื่องเกี่ยวข้าว เป็นต้นค่ะ